ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
บรรยากาศฝนตก ทำให้คิดถึงบ้านนะคะ ลมแรงมากๆเลยจ้า คิดถึงคนที่บ้าน อยากกอด อยากหอม คิดถึงลูกสาว คิดถึงลูกชาย คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ เวลาอยู่ห่างไกล ก็ได้แต่มองรูป แล้วก็ร้องไห้ บางทีไม่กล้าโทรหา เพราะกลัวกลั้นน้ำตาไม่ไหว กลัวพ่อแม่รู้ว่าเราลำบาก จึงไม่อยากโทร แม้กระทั่งวันสำคัญ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะโทรหา กลัวน้ำตาที่กลั้นไว้มันไหลออกมา ไม่อยากให้พ่อแม่รับรู้ว่าเราทุกข์ใจ และเราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ถึงแม้ว่าเราจะอยากกลับบ้านแค่ไหน อยากไปกอดลูกแค่ไหน แต่เราก็ได้แต่ทน อดทน และรอว่าสักวัน เราจะทำงานได้สำเร็จ และไปถึงเป้าหมายที่รออยู่ เพื่อครอบครัว และพ่อแม่ คนที่ยังรอเราอยู่ เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด และต้องผ่านมันไปให้ได้ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดแล้ว แต่รู้สึกว่าลมจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศที่แสนเศร้า เต็มไปด้วยความเศร้า ความเหงา และความทุกข์ ซึ่งเก็บไว้เพียงคนเดียว จึงเอามาเล่าสู่กันฟัง และอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ใน YouTube ทุกคน ช่วยดูคลิปของอังกอร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อังกอร์ได้ต่อสู้กับปัญหาภาวะเศรษฐกิจต่อไปนะคะอาจจะไม่มีผลกระทบกับชีวิตของอังกอร์มากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นกำลังใจให้อังกอร์ได้สู้ต่อไป แค่คำว่ากำลังใจ เป็นอะไรที่มีความหมายและสำคัญที่สุดสำหรับอังกอร์ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่คำว่ากำลังใจสำคัญที่สุด และสิ่งนี้คือสิ่งที่อังกอร์ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ วันนี้อังกอร์ก็ขอจบคลิปเศร้าเหงาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อังกอร์ขอให้ความเหงาความเศร้ามันลอยหายไปกับสายลมและสายฝน ต่อไปนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆและสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของอังกอร์ สวัสดีจ้า